ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะ แชร์ข่าว
สวัสดีทุกคนค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงการแข่งขันของกีฬาพาราลิมปิก 2024 และมีนักกีฬาจากไทยของเราลงแข่งขันหลายรายการเลยค่ะ ล่าสุดเหรียญที่ 18 ของไทย วันชัย ชัยวุฒิ การันตีอีกหนึ่งเหรียญทองแดงพาราลิมปิก 2024 หลังเข้ารอบรองชนะเลิศเทเบิลเทนนิส วันที่ 4 กันยายน 2567 การแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกเกมส์ 2024 ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เข้าสู่การชิงเหรียญทองวันที่ 7 ทัพนักกีฬาทีมชาติไทย ยังเดินหน้าลุ้นเหรียญรางวัลอย่างต่อเนื่อง หลังจากได้มาแล้วรวม 14 เหรียญ 4 ทอง 4 เงิน 6 ทองแดง ล่าสุด ทัพพาราไทยการันตีเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญพาราลิมปิก 2024 จากเทเบิลเทนนิส ประเภทชายเดี่ยวคลาส MS4 ซึ่งวันชัย ชัยวุฒิลงสนามรอบ 8 คน สุดท้าย โชว์ฟอร์มสุดยอดเอาชนะ คาซูกิ ชิชิโนะ จากญี่ปุ่น 3-1 เกม 12-10 6-11 11-7 และ 11-8 ทำให้วันชัย ชัยวุฒิผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ พร้อมการันตีเหรียญทองแดงทันที ถือเป็นเหรียญที่ 8 ของทีมเทเบิลเทนนิสไทยในพาราลิมปิก 2024 อีกด้วย หลังได้มาแล้ว 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง ส่วนอีก 3 เหรียญทองแดง เป็นการการันตีโดย ยุทธจักร กลิ่นบานชื่น ที่เข้ารอบรองชนะเลิศ ประเภทชายเดี่ยว SMS 3 รุ่งโรจน์ ไทยนิยม ที่เข้ารอบตัดเชือกประเภทชายเดี่ยว คลาส MS 6 และเฉลิมพงษ์ พันธุ์ผู้ ที่เข้ารอบรอง ประเภทชายเดี่ยว คลาส MS 7 เมื่อนับรวมทุกเหรียญของไทยในพาราลิมปิก 2024 ทั้งที่คว้ามาได้แล้ว และการันตีเหรียญทองแดงอย่างน้อย 4 เหรียญ ทำให้ไทยมีเหรียญในมือแน่นอนแล้ว 18 เหรียญค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐค่ะ